เวลานี้ท่านทั้งหลายได้พากันสมาทานศีลสมาทานพระกรรมฐานแล้ว สำหรับวันนี้ก็จะขอพูดเรื่องกสิณอีกวันหนึ่ง เมื่อวันวานนี้ได้พูดลักษณะกสิณ ที่เราเจริญกสิณแล้วก็สามารถทำตนให้เป็นพระอรหันต์ได้ โดยเอาตัวอย่างพระลูกชายในช่างทอง ซึ่งเป็นศิษย์ของพระสารีบุตร ต่อมาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำให้เจริญกสิณ แล้วก็ใช้อำนาจพระพุทธปาฏิหาริย์ ช่วยสงเคราะห์ให้ท่านได้เป็นพระอรหันต์ ความจริงแบบฉบับนี้ต้องถือเป็นต้นแบบ สำหรับเราพุทธบริษัท ซึ่งเกิดมารุ่นหลังก็มีความจำเป็นอย่างยิ่ง ถ้าเราหวังผลในความดี ก็จะต้องลอกแบบความดีของท่านไว้ ใครท่านทำความดีมาอย่างไร แล้วจึงได้ดีแบบนั้นต้องถือแบบนั้นเป็นสำคัญ การปฏิบัติพระกรรมฐานก็ดี หรือว่าจะทำงานทางโลกก็ดี หรือปฏิบัติตนในขั้นกามาวจรสวรรค์หรือขั้นพรหมก็ดีขึ้นอยู่กับกำลังใจ กำลังใจมีความสำคัญ นี่ประการหนึ่งก็ต้องอาศัยปัญญาเป็นเครื่องประกอบ เมื่อมีกำลังใจแล้วก็มีปัญญาแล้วต้องมีสติสัมปชัญญะควบไว้เสมอ วิธีปฏิบัติ ก็ควรจะลอกแบบพระลูกชายในช่างทองไม่ใช่แต่เฉพาะกสิณอย่างเดียว วิธีปฏิบัติอย่างอื่นแม้กรรมฐานกองอื่นก็เช่นเดียวกัน ตามปกติเขาปฏิบัติกันอย่างนี้ ตามแบบฉบับของพระลูกชายในช่างทองนั่นองค์สมเด็จพระภควัน ทรงแนะนำให้ใช้ทำฌานถึงฌานสี่ แล้วก็เมื่อจิตทรงฌานสี่แล้ว ก็ใช้อารมณ์นั้นพิจารณาในอริยสัจ คือขันธ์ห้าเทียบกับดอกบัว อันนี้ก็น่าจะจำเอาไปคิดตาม สำหรับท่านที่ถึงฌานสี่นี่ความจริงถ้าใช้กำลังฌานสี่โดยเฉพาะ เข้าไปควบคุมอารมณ์จิตการทำลายกิเลสเป็นของไม่ยาก นี่สำหรับพวกเราถ้าจะปฏิบัติ สมมติว่าถ้าหากว่าเราจะใช้อารมณ์ไม่ถึงฌานสี่ อันนี้ผมขอพูดว่าเพราะว่ากำลังใจของคนไม่เสมอกัน บางท่านก็ทำจิตเข้าถึงฌานสี่ได้โดยง่าย บางท่านมีอารมณ์เข้าไม่สามารถจะเข้าถึงฌานสี่ได้ ทั้งนี้เพราะว่าความจริงใจอ่อนไป เราก็เริ่มใช้กันตั้งแต่เริ่มต้นก็ได้แต่ถ้าว่ากำลังใจที่จะพึงใช้มีอยู่จุดหนึ่ง ที่เราจะลืมไม่ได้นั่นก็คือจงเห็นว่าชีวิตในร่างกายไม่มีความหมาย ตัวนี้ต้องคิดไว้เสมอ จงคิดว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วันที่จะทรงบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณ ในวันนั้นองค์สมเด็จพระวิชิตมารทรงตัดสินพระทัย ว่าเราจะนั่งอยู่จงตรงนี้จนกว่าจะได้บรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณ ถ้าหากว่ายังไม่บรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณคือเป็นพระอรหันต์เพียงใด เนื้อเลือดและเนื้อของเราจะแห้งไปก็ตามที หรือว่าชีวิตินทรีย์ของเราจะสลายไปก็ตามเราจะไม่ยอมลุกจากที่นี้ กำลังใจจุดนี้แหละท่านทั้งหลาย ที่จะทำให้ท่านเข้าถึงมรรคเข้าถึงผล ถ้ากำลังใจของเราไม่สามารถจะทำได้อย่างนี้ คำว่ามรรคผลชาตินี้ไม่ปรากฏ เมื่อคุยกันถึงวิธีปฏิบัติ สมมติว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทจะไม่ทำจิตถึงฌานสี่ก่อนเพราะว่า แนวการสอนของเราคราวนี้เป็นการสอนด้านขั้นสุขวิปัสสโก นี่ถ้าปฏิบัติในขั้นสุขวิปัสสโกนี้ถ้าเราจะโมปล้ำเอาฌานสี่กัน สำหรับบางท่านก็รู้สึกว่าง่าย แต่บางท่านก็ยากเอาอยู่ นั่นก็ไม่แน่นัก สมมติว่ากำลังใจของเราไม่เข้มแข็งพอที่จะรวบรวมกำลังสมาธิให้เข้าถึงฌานสี่ได้โดยรวดเร็ว แต่ความจริงเรื่องการทำจิตให้เข้าถึงฌานสี่นี่เป็นของไม่ยาก ถ้ามีความเข้มแข็งของใจ ถ้าจิตของเรา มีครบอารมณ์ในอิทธิบาทสี่ คือหนึ่งฉันทะมีความรัก หรือความพอใจในอารมณ์นั้น สมมติว่าเราใช้กสิณเป็นอารมณ์ เรื่องความพอใจนี่ลองคิดถึงอารมณ์ความเป็นหนุ่มเป็นสาว สาวรักหนุ่มหนุ่มรักสาว มีความคิดถึงกันอยู่ตลอดวัน นี่หากขณะใดที่ยังมีความรู้สึกอยู่ใจมันอดนึกถึงกันไม่ได้ เนี่ยฉันทะในการประพฤติปฏิบัติเพื่อมรรคผลก็เช่นเดียวกัน ถ้าจิตใจของเรานี้เราจะนึกถึงกสิณกองใดกองหนึ่งโดยเฉพาะ ใจเราก็พยายามคิด ถึงกสิณกองนั้นรูปลักษณะของกสิณกองนั้นอยู่แบบเดียวกับหนุ่มรักสาวสาวรักหนุ่ม อย่างนี้อารมณ์ก็จะทรงตัวภายในไม่ช้า เรารักใคร เมื่อคิดถึงคนรัก ทั้งที่เรามองไม่เห็นหน้าไกลกันแสนไกลเราก็สามารถจะวาดภาพ ด้วยความรู้สึกของใจว่าคนรักของเรามีลักษณะรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงผิวพรรณแบบไหน แม้แต่การเยื้องกลายในบางขณะเราก็จำได้เพราะความรักมันเกิด สำหรับการเจริญพระกรรมฐานทุกกองก็เหมือนกัน ถ้าเราต้องการฌานสมาบัติ <coughs> หรือว่าต้องการตัดสังโยชน์ ก็ใช้อารมณ์เหมือนกับเรารักชายรักชายรักสาวสาวรักหนุ่ม หนุ่มรักสาว ทำจิตใจฝังจิตฝังใจจดจ่ออยู่ในสภาวะอย่างนั้นกรรมฐานกองนั้นๆจิตมันก็ทรงตัวเป็นมีอารมณ์เป็นฌาน คำว่าฌานสี่นี่ เขาต้องมีฉันทะคือมีความใจความพอใจแบบนี้ ด้วยการที่สองวิริยะ เราจะต้องเพียรต่อสู้กับอารมณ์ของนิวรณ์ คืออารมณ์จิตฟุ้งซ่านที่ไม่เอาทาน มันคิดนอกรูนอกรอยเนี่ยต้องตัดพยายามต่อสู้กับมัน ไอ้เรื่องจิตที่นอกรูนอกลู่นอกทางนี่และนอกรีดนอกรอยเป็นของธรรมดา เพราะว่าเป็นการกลับใจจากอารมณ์ความเห็นว่าที่ติดอยู่ในกิเลส จะถอนจากกิเลสเนี่ยมันถอนยาก เพราะมันติดอยู่นาน แต่ถึงกระไรก็ดีองค์สมเด็จพระพิชิตมารก็ทรงตรัสว่าวิริเยนะทุกขมัจเจติ บุคคลจะล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร ยากแสนยากเท่าไรเพียรพยายามเข้าเราก็สามารถจะคลายได้โดยไม่ช้า จิตตะ สนใจจดจ่ออยู่ในเหตุนั้นไม่คลาย รวมความว่าภาพกสิณและกรรมฐานกองใดก็ตาม ที่เราพึงปฏิบัติเอาจิตใจจดจ่ออยู่เสมอ วิมังสาใช้ปัญญาใคร่ครวญ ว่าที่เราใจจดจ่อแล้วทำแบบนี้มันถูกต้องตามแบบตามแผนที่ท่านปฏิบัติได้มาแล้วหรือยัง กำลังใจสี่ประการนี้แหละท่าน ถ้าทรงอยู่กับบุคคลใดบุคคลนั้นจะบรรลุอรหัตผลได้โดยไม่ช้า แม้จะทำงานทางโลกก็ตาม ปฏิบัติทางธรรมก็ตามได้ผลดีทุกอย่าง ย่อมจะสำเร็จผลได้ทุกประการไม่มีอะไรขัดข้อง เรื่องการปฏิบัตินี้ถ้าที่ผมเคยเล่าให้ฟัง มันก็เป็นของไม่ยากถ้าเรามีกำลังใจสี่ประการครบถ้วน ต้องจำให้ดีนะ ว่าจิตของเราจะต้องจดจ่ออยู่เสมอฉันทะความพอใจ นั่งอยู่ยืนอยู่เดินอยู่นอนอยู่ทำงานอยู่กินอยู่ คุยอยู่จิตนึกถึงภาพกสิณด้วยความพอใจ และพยายามต่อต้านอารมณ์ฟุ้งซ่าน เอาใจจับภาพนั้นให้ทรงตัวใช้ปัญญาพิจารณาว่ากสิณกองที่เราทำมันถูกต้องหรือไม่ แต่นี้ถ้าหากว่าเราจะฝึกตั้งแต่ระยะต้น หมายความยังไม่จับอารมณ์ฌานสี่ แต่ว่าใช้อิทธิบาทสี่นี่ก็มีผล วิธีปฏิบัติของท่านสุขวิปัสสโกเขาทำกันอย่างนี้ เวลาเริ่มต้น จับภาพกสิณ พอจิตสบาย จำได้บ้างไม่ได้บ้าง แล้วหลังจากนั้น ก็จิตมาใคร่ครวญขันธ์ห้าคือร่างกาย เห็นว่าร่างกายนี้มันมีสภาพเป็นทุกข์ มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น มีความแปรปรวนแก่ไปในท่ามกลาง ในช่วงที่ทรงชีวิตอยู่ก็มีความลำบากด้วยการงาน กระทบกระทั่งกับอารมณ์ที่เราไม่ชอบใจ มีความขัดข้องในทรัพย์สินขัดข้องกับอารมณ์ที่เราไม่พึงปรารถนา มีความป่วยไข้ไม่สบายเข้ามาเบียดเบียน ในที่สุดมันก็ตาย ภาวะทั้งหลายที่เราสร้างขึ้นมาตายแล้วหมดสภาพมันไม่เป็นเราไม่เป็นของเรา ถ้าเราจะเกิดอย่างนี้กันต่อไปมันก็ไม่มีผล สมเด็จพระทศพลทรงทราบจึงได้หาทางเป็นเครื่องพ้น ให้พ้นจากความทุกข์ที่มีความเกิดเป็นเบื้องหน้า ขึ้นชื่อว่าความเกิดมีขันธ์ห้าอย่างนี้ถ้ามีอยู่เพียงใด มันก็ต้องเป็นความทุกข์อยู่ เราหนีความทุกข์ไม่ได้ถ้าเกิดได้มันก็แก่ได้ มันก็ป่วยไข้ไม่สบายกายไม่สบายใจได้มันก็ตายได้ก็พลัดพรากจากของรักของชอบใจได้ ถ้าหากเราไม่เกิดที่อย่างเดียว คำว่าไม่เกิดหมายความว่าไม่เกิดเป็นคน ไม่เกิดเป็นสัตว์นรกไม่เกิดเป็นเปรตไม่เกิดเป็นอสุรกายไม่เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ไม่เกิดเป็นเทวดาไม่เกิดเป็นพรหม สิ่งที่เราต้องการก็คือพระนิพพาน สำหรับพระนิพพานเขาทำยังไง พระนิพพานชื่อว่าเป็นแดนอมตะไม่มีการเคลื่อนไม่มีคำว่าทุกข์ เพราะดินแดนแห่งนี้เป็นดินแดนแห่งเอกันตะบรมสุขมีสุขอย่างเดียวหาความทุกข์เจือปนไม่ได้ สมเด็จพระจอมไตรทรงตรัสว่าถ้าเราจะไปพระนิพพาน เราก็ควานหาเหตุของความทุกข์ เรารู้แล้วว่าเกิดมันเป็นทุกข์ ถ้าไม่ทำลายทุกข์ต้องทำลายเหตุไม่ว่าการดับไฟถ้าเราดับที่เปลวมันก็ไม่มีผล ฉะนั้นจงหาว่าทุกข์มันมาจากไหน เราก็จะมองเห็นได้ว่าทุกข์มาจากความอยาก คนที่เป็นโสด ปรารถนาความทุกข์ให้มันมากขึ้น เป็นโสดนะมันก็มีทุกข์เหมือนกัน ทุกข์เพราะความหิวทุกข์เพราะความกระหายทุกข์เพราะความป่วยไข้ไม่สบายทุกข์เพราะความแก่ แต่ถ้าว่าทุกข์มันอย่างน้อยไป อยากจะแต่งงานให้มันหมดทุกข์ ความจริงการมีคู่ครองนะชาวบ้านเขามีทุกข์ให้เห็น แต่เรากลับคุยมีความเห็นตรงกันข้ามว่ามีคู่ครองมันมีความสุข นั่งดูคนที่เขาแต่งงานเขาต้องทะเลาะกันก็ต้องเพิ่มเวลากิจการงานมาหากิน แล้วก็นอกจากนั้นถ้ามีลูกมีเต้าออกมามันก็แสนจะลำบากแทนที่ตนจะเป็นสุข มีลูกมาลูกมันก็ถ่วงสุขมีแต่ทุกข์ มองดูกันไปถ้าลูกดีก็ยังพอทำเนาถ้าลูกตะยำก็ไปกันใหญ่ เป็นอันว่าทุกข์มาจากความอยาก คืออยากได้สิ่งที่ไม่เป็นสาระไม่เป็นแก่นสาร เป็นปัจจัยของความเกิดคือหนึ่งอยากมีคู่ครอง สองอยากมีลูกอยากมีหลานให้มันเพิ่มทุกข์ขึ้นมา หรือว่าอยากจะร่ำจะรวยเป็นกรณีพิเศษอยากรวยด้วยสัมมาชีวะไม่เป็นไร หาเลี้ยงพอประทังกายสร้างความเจริญในแก่ฐานะ ไม่แต่เกียรติกายเกินไปถึงกับที่เรียกกันว่าโลภคือโกงเขา นี่ถ้าแต่ว่าถึงแม้จะหากินโดยสัมมาชีวะก็ตามถ้าจิตมันยังติดในทรัพย์สินถือว่าเป็นเราเป็นของเรา โดยไม่คิดว่าถ้าเราตายแล้วก็จากกันมันก็จิตก็เป็นทุกข์เหมือนกัน ถ้าเราคิดว่าตายแล้วมันต่างคนต่างไปเมื่อเวลามีชีวิตอยู่ก็หากินมันไปกว่าจะตาย ได้มากได้น้อยไม่เป็นไรแต่ใจเราไม่ติดเท่านั้นพอ แล้วจิตมันอยากจะโกรธอยากจะพิฆาตเข่นฆ่าอยากจะเป็นศัตรูกับใครอันนี้อย่างนี้มันก็เป็นอาการของความทุกข์ ในอารมณ์หลง อยากจะอยู่กับสามีอยากจะอยู่กับภรรยาอยากจะอยู่กับลูกกับหลาน อยากจะอยู่กับทรัพย์สินไม่อยากจะจากไปตามสภาพของกฎธรรมดา อารมณ์อยากอย่างนี้มันก็เป็นความทุกข์เราก็ตัดอยากมันเสีย ตัดเหตุเกิดคือความอยาก นั่นก็ได้แก่การตัดด้วยอำนาจของกำลังความดี กำลังที่เราจะตัดตัวต้นเหตุที่มันจะเกิดเสียก่อน ต้นเหตุที่มันจะทำให้เราเกิดก็คือโลภะความโลภ เป็นรากเหง้าของความโง่ โทสะความโกรธเป็นรากเหง้าของความโง่อีกรากหนึ่ง โมหะความหลงเป็นรากเหง้าของความโลภของความรากเหง้าของความโง่อีกรากหนึ่ง เมื่อเราจะถอนความเกิดเราก็ต้องถอนรากของความเกิดทิ้ง คือใช้กำลังใจสมาธิให้ทรงตัว พิจารณาดูว่าวัตถุธาตุทั้งหลายมันไม่ใช่เป็นปัจจัยให้เราทรงความสุข ความสุขที่จะมีอยู่ได้ในปัจจุบันก็คือการเกื้อกูลซึ่งกันและกัน และถ้าจิตใจของเราไม่ติดอยู่ในทรัพย์สินนี้จึงเกินไปหมายความว่ามีชีวิตอยู่เราจำต้องหาเราจำต้องใช้ ถ้าตายแล้วก็แล้วไปไม่ห่วงใยในมัน จิตจะคิดอย่างนี้ได้ก็ต้องอาศัยใจที่มีความดีคือมุ่งการให้ทานสงเคราะห์บุคคลอื่นให้มีความสุข ตามฐานะที่เราจะพึงเกื้อกูลได้ จนกว่ากำลังใจของเรามีความชุ่มชื่น พอใจในการสงเคราะห์อนุเคราะห์ เมื่อมีทรัพย์สินพอจะสงเคราะห์อนุเคราะห์ได้เห็นใครมีความลำบากจะเป็นคนหรือจะเป็นสัตว์ก็ตามไม่เลือกฐานะ เราพร้อมให้โดยจิตชื่นบาน จิตใจของเรานี้นั้นก็คิดไว้เสมอ ว่าการให้เป็นปัจจัยของความสุข เขามีความสุขเราก็มีความสุข ไม่หวังผลในการตอบแทน จิตใจเมื่อคิดถึงการให้มาไรใจก็สบายอารมณ์ชื่นบาน อย่างนี้ที่เราตัดรากเหง้าความโง่ตัวอันดับแรกได้แล้ว เมื่อรายการที่สององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว สอนให้ตัดความโกรธ เราก็มานั่งพิจารณาว่าความโกรธมันมีโทษไม่ใช่มีคุณ สร้างศัตรูนี่เราไม่ได้สร้างมิตร ตอนนี้ไปเราจะคิดให้อภัยแก่คนที่ทำความผิดเพราะรู้เท่าไม่ถึงการ เขาด่าเราเราก็เฉย เขานินทาเราเราก็เฉยเขาชมเราเราก็เฉย เฉยเพราะอะไรก็แค่รู้ตัวอยู่เสมอว่าการว่าการนินทาการชม มันไม่มีผลทำให้เราดีหรือเราชั่ว เราจะดีหรือจะชั่วก็เพราะว่าไม่สนใจในถ้อยคำสองประการนี้ เพราะถ้าเราเป็นคนดีเขาติเราว่าเราชั่วเราก็ไม่ได้ชั่วไปตามคำเขาพูด ถ้าเราชั่วเขาชมเราว่าดีเราก็ไม่ได้ดีไปตามคำเขาพูด เราก็วางเฉยในอารมณ์เสีย มีความรู้สึกว่าวาจาชมก็ดีติก็ดีเป็นสิ่งที่ไร้สาระ และเราก็ให้อภัยกับคนที่กล่าวเพราะคนที่กล่าวนั้นเป็นคนรู้เท่าไม่ถึงการ มันไม่ได้เกิดประโยชน์คำชมและคำติของเขาไม่ได้เกิดประโยชน์กับเขาและก็ไม่ได้เกิดประโยชน์กับเราเราก็เฉย เฉยต่ออารมณ์ให้อภัยนึกว่าโอ้คนโง่นี่ช่างเขาเถอะ มาตัวหลัง ได้แก่ความหลงในชีวิตหลงในร่างกาย หลงในทรัพย์สินทั้งหลาย หลงในสิ่งที่เนื่องถึงกัน เราก็มานั่งพิจารณาว่ากายนี้ซึ่งเป็นร่างกายที่เราอาศัย ที่เรายึดถือว่าเป็นเราเป็นของเรา มันจริงไหม มันเป็นเราเป็นของเราจริงหรือเปล่า เนื้อแท้จริงๆมันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเราพระพุทธเจ้าท่านว่าอย่างนั้น ร่างกายนี้ท่านบอกว่าเป็นเพียงธาตุสี่เข้ามาประชุมกัน คือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟ และในที่สุดแยกเป็นอาการ32มีผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเป็นต้น ร่างกายทั้งคนและสัตว์เต็มไปด้วยความสกปรกไม่มีความจีรังยั่งยืน ร่างกายเป็นโรคนิทังเป็นรังของโรคปะพังคนนังต้องป่วยเน่าตายเป็นธรรมดา และมันก็แสนจะสกปรก เราทำไมจึงจะสนใจกับร่างกายนี้ที่มันกำลังจะตายมันกำลังจะพัง เราจะไม่สนใจในร่างกายของเราไม่สนใจในร่างกายของคนอื่น และไม่สนใจในวัตถุธาตุใดๆสิ่งที่เราสนใจนั่นก็คือพระนิพพาน จิตเราคิดอย่างนี้ถ้าอารมณ์มันจะเฟื่อง แล้วก็เลิกคิดเสีย จับภาพกสิณเป็นอารมณ์ให้จิตเป็นสุข ถ้าจิตเป็นสุขคือจิตมีอารมณ์สนิทดีแล้วสบายใจเราก็พิจารณาใหม่ ทำไปอย่างนี้สลับกันไปสลับกันมาไม่ช้ามรรคผลมันก็เกิด แต่อย่าลืมนะต้องมีทั้งฉันทะมีความพอใจมีวิริยะความเพียรมีจิตตะมีจิตใจจดจ่อ อยู่ในอารมณ์ที่เราคิดทั้งสองอาการทั้งกสิณและวิปัสสนาญาณ แล้วใช้ปัญญาพิจารณาว่าเราพิจารณาถูกและผิดสลับกันไปสลับกันมาอย่างนี้เป็นของไม่ยาก แล้วก็พิจารณาใจของเราว่าเรามีความผูกพันในร่างกายของเราหรือเปล่า เรามีความผูกพันในร่างกายคนอื่นหรือเปล่า เรามีความผูกพันในวัตถุธาตุทั้งหลายหรือเปล่า ถ้าความผูกพันไม่มีเมื่อไรเป็นอรหันต์เมื่อนั้น มันก็ไม่ยากนี่ ถ้าเราจะใคร่คนดูว่าเอ๊ะนี่เราผูกพันในร่างกายหรือเปล่าถ้ามันยังห่วงจุดใดจุดหนึ่ง เรื่องห่วงทรัพย์สินห่วงคนนั้นคนนี้แสดงว่าใช้ไม่ได้ ยังไกลต่อความดี แต่คิดว่ากายของเรานี้มันยังจะพังแล้วเราจะไปห่วงกายของใครเราจะไม่ห่วงวัตถุอะไร ถ้ากำลังใจตัดได้อย่างนี้ก็แสดงว่าหมดกิเลสเป็นสมุจเฉทประหารเป็นพระอรหันต์ เนื้อแท้จริงๆมันไม่ยาก ที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสมาตั้งหลาย ถึง 84,000 ใบธรรมขันธ์ก็ต้องการเอาจิตตรงนี้ อย่าลืมว่าองค์สมเด็จพระภควัน เวลาที่พระองค์จะทรงบรรลุอภิเศกสัมมาสัมโพธิญาณ เวลานั้นองค์สมเด็จพระพิชิตมารไม่ห่วงใยในชีวิตในเลือดเนื้อ ในที่สุดก็ได้บรรลุมรรคผลเป็นอันว่าการที่จะเป็นพระอริยเจ้าของทุกๆคน อยู่ในสังโยชน์ข้อที่หนึ่งเท่านั้น คือมาพิจารณาเห็นว่าแต่ภาพร่างกายที่เรียกกันว่าขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เอาร่างกายก็แล้วกัน เห็นว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา เท่านี้พอ พยายามมองเห็นมันให้มันได้ ถ้าใจมันกระสับกระส่ายไม่มั่นคงเลิกคิดจิตจับกสิณ พอมีกสิณมีทรงตัวดีแล้วก็กลับมาคิดกันใหม่ จนกระทั่งกำลังใจเห็นร่างกายของเราก็ดีร่างกายของบุคคลอื่นก็ดีวัตถุธาตุทั้งหลายก็ดีไม่เป็นสาระไม่เป็นแก่นสาร จิตใจมีความรักพระนิพพานเป็นอารมณ์ ไม่สงสัยในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีศีลบริสุทธิ์จิตหมดจากความกำหนัดยินดีในเพศตรงกันข้าม อารมณ์จะโกรธชาวบ้านชาวเมืองที่จะฆ่าใครไม่มี อารมณ์ที่จะหลงในรูปฌานและอรูปฌานก็ไม่มีการถือเนื้อถือตัวว่าเราดีกว่าเขาเราเสมอเขาเราเลวกว่าเขาก็ไม่มี อารมณ์จิตเป็นสุข อารมณ์จะสร้างคิดว่าการเป็นเทวดาหรือพรหมยังดีอยู่ไม่มีจิตรักพระนิพพานเป็นอารมณ์ แล้วในที่สุดจิตของเราก็มีความมั่น มีความรู้สึกว่ามนุษย์โลกเทวโลกและพรหมโลกไม่มีความหมายคือไม่เป็นปัจจัยแห่งความสุข เราไม่รักมนุษย์โลกเทวโลกและพรหมโลกจิตเราต้องการคือพระนิพพาน อารมณ์ใจของเราในเวลานั้นและว่าตลอดเวลาไม่ใช่เฉพาะเวลาคิด ตลอดวันทั้งวันคืนทั้งคืนมีอารมณ์เป็นสุขมีจิตเบา จิตมันเบาวงไม่มีอะไรหนัก แล้วก็ไม่มีความหนักแม้แต่นิดหนึ่ง ที่จะคิดว่าถ้าเราทำตนอย่างนี้ใครเขาจะเกลียดหรือใครเขาจะรัก อารมณ์อย่างนี้ไม่มีในจิตคิดว่าอย่างเดียวว่าสิ่งใดที่เป็นปัจจัยให้เกิดความสุขคือตัดโลภะความโลภโทสะความโกรธโมหะความหลง กิจนั้นเป็นกิจที่เรามีความมุ่งหมายอย่างเดียว อารมณ์ที่มีความสำคัญก็คือจิตใจไม่ผูกพันไม่ยึดเหนี่ยวร่างกายเป็นสำคัญ ถ้าเราวางร่างกายของเราเสียได้เมื่อไรร่างกายของบุคคลอื่นวัตถุธาตุทั้งหลายไม่มีความหมาย อรบรรดาพโยคาวจรทั้งหลายเรื่องของสัญญชน์เราก็พูดกันมามาก แล้วก็มีพระตัวอย่างลูกชายในช่างทองเป็นสำคัญสำหรับเรื่องกสิณนี้ถ้าเราจะพูดกันไปนานมันก็ยืดเยื้อ พูดไปมันก็มาลงตรงนี้ แต่ขอจะลืมว่าถ้าจิตของเราดีเข้าถึงฌานสี่ เรื่องความเป็นพระอรหันต์เป็นไม่ยาก ถ้าจิตจะไม่สามารถจะทรงฌานสี่ได้แล้วก็ใช้คำ การเพ่งกสิณกับการพิจารณาสลับกันไป ถ้าว่าใจของท่านทั้งหลายทรงอยู่ในที่บาททั้งสี่ประการ หวังว่าทุกคน จะเป็นพระอรหันต์ได้ภายใน7 วันถ้าหากว่ามีกำลังจิตแก่กล้า ถ้ากำลังใจอ่อนก็เป็นอรหันต์ได้ภายใน7 เดือน ถ้ายังกำลังอ่อนเต็มทีแต่ทรงอิทธิบาทสี่ได้ครบก็เป็นอรหันต์ได้ภายใน7 ปี เป็นว่าความดีส่วนนี้เป็นของไม่ยากอรบรรดาท่านสาวกขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเวลาหมดแล้ว ตอนนี้ไปขอท่านทั้งหลายตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าจะเห็นเวลานั้นสมควรจะเลิกสวัสดี